เปิดราคาห้องรอยัลสวีท ทักษิณชินวัตรย้ายไปรักษาตัวมีแค่2ห้องทั้งโรงพยาบาล เรียกว่าหลายคนก็จับตามอง อดีตนายกทักษิณชินวัตรกลับไทย ขณะนี้โดนขังเดี่ยวอยู่แดน7 ในอาคารสถานพยาบาล ระหว่างกักโรค ทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพยืนยันไม่ได้นอนห้องแอร์ นอนห้องขังพัดลม มีลูกกรงเหมือนทั่วไปเป็นห้องใหญ่ แต่แบ่งเป็น2ห้อง อีกห้องเป็นห้องตรวจแพทย์ ซึ่งหลายคนก็จับตาดูว่าจะมีอภิสิทธิ์เหนือบุคคลอื่นหรือไม่อย่างไร ล่าสุดนั้นหามด่วน ทักษิณชินวัตรส่งโรงพยาบาลกลางดึก อาการป่วยกำเริบ นายณัฐีทองปลาด ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยนิวส์ อาการคุณทักษิณส่งตัวไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์เมื่อคืน มีอาการเหนื่อยหอบ หายใจไม่อิ่ม มีอุปกรณ์ไม่ครบครัน แพทย์ทำการส่งต่อโรงพยาบาลตำรวจ ยืนยันไม่ได้ย้ายโดยเฮลิคอปเตอร์ ไปรถยนต์ตามปกติ อีกสักครู่กรมราชทัณฑ์จะแถลงข่าวชี้แจงผ่านเอกสาร ในเวลาต่อมามีการเปิดเผยว่า ด้านทักษิณชินวัตรถูกนำตัวออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมาที่โรงพยาบาลตำรวจ พักอยู่ห้องรอยัลสวีท อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ 88 พรรษา ชั้น 14 ห้องรอยัลสวีทมีแค่2ปีก ปีกละ1ห้อง นายทักษิณอยู่ที่ห้องรอยัลสวีทห้อง 1401 ราคาห้องวิวสปอร์ตคลับ 8,470 บาทต่อเดือน และซิตี้วิว 7,970 บาทต่อเดือน ภายในห้องมีอุปกรณ์ครบครัน เตียงผู้ป่วย ห้องอาหาร ชุดครัว ตู้เสื้อผ้า ห้องนั่งเล่น โทรทัศน์